ห้าสิบกว่าต้น นะครับต้นสามปัญหา
อาทุเรียนสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุเรียน
มีสามปัญหา
นี่ จันทบุรีพันไม้ครับ สายพันธุ์
นี่อาจารย์สามปัญหาต้น
ต้นใหญ่ครับนี่
ตีต้นยาวอยู่
นี่เพิ่นวางระบบน้ำเรียบร้อยแล้วครับจันทบุรีพันไม้ ตัวนี้ของไอตี วางระบบน้ำ ตัวนี้จักร้อยกันนี่ไอตีนี่
สี่ร้อย
ฮะ
สี่ร้อย
สี่ร้อย เพิ่นเอาต้นสี่ร้อยครับมาปลูกนี่ระบบน้ำสองหัว
สามปัญหา
นี่ต้นสามพันหาก็มีโอ้ สามพันหากำลังปลูกเลย
สามปัญหา
ถึงเดือนนะครับพี่น้องนี่ ระบบน้ำผ่าน
สามพันห้า
อืม
ปลูกได้คือประมาณเดือนหนึ่งนี่เนาะ
พอถึงครับ
มันถึง
เดือน
อาทิตย์สองอาทิตย์
อืม
โอ้เห็นยอดแล้วครับ
เห็นยอดแล้ว โอ้ต้นสามพันหาจักต้นนี่
สี่
สี่
ทำสวนแบบพอมีเงินครับ
อืมคน
หัวล่องล่อง
คน เสียใหญ่เนาะปลูกทุเรียนต้นสามพันหามันธรรมดาเด้
เอาก็ต้องทดสอบเนาะ
ทดสอบมันทดสอบสี่ต้นครับนี่ ทดสอบสี่ต้นต้นละสามพันห้า จันทบุรีพันไม้ อยู่น้ำเยินกะมีอยู่จุดชมวิวครับ ขายอยู่นี่ครับ เพิ่นมีว่างระบบน้ำเรียบร้อยด้วยครับพี่น้องจันทบุรีพันไม้ ว่านี่ก็ต้นสี่ร้อยครับนี่สี่ร้อยก็สูงแห้งครับ สูงประมาณท่วมหัวครับพี่น้องนี่ สูงท่วมหัวครับนี่ เพิ่นปลูกให้พร้อมระบบน้ำเพิ่นก็ว่างเรียบร้อยครับ เป็นสองหัว ต้นใหญ่ครับสมบูรณ์ จะโตไวครับ โอ้ นี่ครับ เพิ่นเฮ็ดเป็นคู่เลยครับพี่น้องหายเป็นคู่แบบนี้ละดีแห้ง ค่าสิเพชรอย่าเฮ็ดเป็นโพ่นครับ ถ้าเฮ็ดกับเฮ็ดคือเฮ็ดเป็นคู่แบบนี้เลยครับดี ยกคู่ขึ้นแบบนี้ วางระบบน้ำก็ง่ายตัดหญ้าก็ง่ายครับ นี่ครับ ของเพิ่น นี่ วางระบบเฮ็ดแบบนี้ สิง่ายครับ วางระบบน้ำก็ง่ายว่าวเวิลปิด เรียบร้อยสองหัวครับ
เวลาเขาอยู่เปลี่ยนว่าว
ตัวนี้เพิ่นปลูกแปดคูณแปดครับนี่เฮ็ดทางเขาเรียบร้อยครับ
พวกนี้ต้อง เฮ็ดเฮ็ดผังนั่นแหละครับ
มัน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 บ่ยากบ่ยาก
อืมอืมอืม
ครับ คลิปนี้ก็เอามาให้พี่น้องโล่งสันๆเดี๋ยว สิทาย เบอร์โทรจันทบุรีพันไม้ ติดให้อยู่เด้อพี่น้อง ติดต่อเพิ่นได้เกี่ยวกับทุเรียน พี่น้องไกลๆอยากปลูกทุเรียนครับพี่น้อง นี่ครับมาเอาเบอร์โทรให้แล้วนี่ จันทบุรีพันไม้ เต๋าเบอร์โทรนี่ครับศูนย์เก้าห้าแปดห้า แปดห้าเก้าหนึ่งห้าเจ็ดหกครับพี่น้อง พี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ทางเหนือมีเบิดเลยครับพี่น้องเพิ่นเพิ่นตอนนี้เพิ่น ขยายสาขาไปฮอดเหนือแล้วครับถ้าอีสานนี่คือ อุบลนี่น้ำเยื่นนี่มีอยู่สองสาขาแหละครับ แยกบันดวน กากจุดชมวิวนี่นะครับพี่น้อง มันมีเบิด ปรึกษาปลูกได้ครับพี่น้อง ปรึกษาการปลูกทุเรียนได้เด้อพี่น้องมันมีทุเรียนสายพันธุ์ทุกสายพันธุ์ครับพี่น้อง มีเบิดทุกสายพันธุ์แต่แนะนำปลูกให้ได้ ปลูกพี่น้อง ใส่เพิ่นปลูกให้ว่างทอระบบน้ำมีเบิดครับนี่ทุเรียนต้นนี่ขนาดนี้ก็ประมาณร้อยหกสิบครับ นี่ครับกิ่งพันธุ์จันทบุรีพันไม้ครับพี่น้อง โทรปรึกษาเพิ่นได้ครับ โทรปรึกษาเพิ่นได้แนะนำวิธีปลูกระบบหนอกระบบน้ำครับยิงเกอร์ เพิ่นว่างท่อให้เรียบร้อยเลยครับพี่น้องพี่น้องสะดวกแบบใดว่างว่าง ออกแบบเองก็ได้เพิ่นก็ไปเฮ็ดให้ก็ได้ครับพี่น้องนี่ อยู่นี่มีทั้งต้นใหญ่ต้นน้อยครับใส่เข่งก็มีครับ มีหอด ปุ๋ยอีดีตัวนี้ครับพี่น้องปุ๋ยร่องพื้นก็มีครับนี่ต้นขนาดนี้ร้อยแปดสิบครับ ก็ถือว่า งามครับ ปลูกทุเรียนครับแนะนำให้พี่น้องปลูกนี่แหละครับราคานี่นะครับ ก็ได้ครับถ้าเขาต้นทุนเขาบ่สูงร้อยแปดสิบร้อยห้าสิบสองร้อยสองร้อยห้าสิบนี่ครับ ประหยัดต้นทุนครับถ้าปลูกต้นใหญ่ก็ดีกันแต่ว่าต้นทุนมันสูงครับพี่น้อง กะแล้วแต่ผู้ใด มีทุนทรัพย์ ทุนทรัพย์หลายกับปลูกต้นใหญ่ครับผู้ลงคนกับปลูก สี่ร้อย เจ็ดร้อยครับ นี่ครับถ้าต้นน้อยๆจังซี่นี่ หกสิบบาทครับนี่มีครับ ถ้าสำหรับต้นหกสิบบาทนี่ให้ดีอีดีครับพี่น้อง เอาไปเลี้ยงไว้ใส่ถุง ไปเลี้ยงใส่ถุงแยก เปลี่ยนถุงใหม่แล้วก็เลี้ยงนะครับพี่น้องครับ นี่ละ เทคนิคดีๆการปลูกทุเรียนครับปรึกษาได้ครับ จาก อำเภอขลุงจันทบุรีครับ กลุ่มทุเรียนแปลงใหญ่ครับอำเภอน้ำยืนครับนี่นี่แหละครับเบิ้งเอาครับพี่น้องนี่เบอร์โทรก็มีอยู่นี่ละ ผมจะลงเบอร์โทรให้ สำหรับพี่น้องอยากปลูกทุเรียน บ่มีความหู ว่างระบบน้ำการดูแลเพิ่นแนะนำได้ครับพี่น้อง เพิ่นเก่งเพิ่นก็มีสวนทุเรียนนำครับแล้วก็มาขายกิ่งพันธุ์นำครับพี่น้อง เนี่ยเบอร์โทรผมสิลงให้พี่น้อง พี่น้องอยากปลูกกะ มีทุกขนาดราคา แล้วแต่ตามที่เข้าสะดวกสบายครับพี่น้อง สามารถปลูกได้ที่น้ำยืนเนี่ย มีจุดจุดชมวิวแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ น้ำยืนนี่ ขายอยู่นี่จุดชมวิวครับ ขึ้นมาจุดชมวิวก็คือแมนหรอกครับ ร้านจันทบุรีพันไม้ครับนี่ครับวิว จุดชมวิวนี่งามเลยนะครับพี่น้องนี่ จุดชมวิวนี่แหละ มันขายอย่างนี้ถือว่าขายดีครับ รับปลูกน้ำครับออเดอร์รับปลูก ไปดูสถานที่แล้วครับว่างแผนออกแบบได้เบิดครับพี่น้อง เต๋าครับนี่แหละเบอร์โทรตามนี่แหละครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ขอจบไปซ้ำนี่แหละครับ สวัสดีครับ